ค่ะ ต่อไปแถวที่หกค่ะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ X ที่ช่องแรกนะคะ พันหัวเข็มค่ะ ข้ามมาหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ขึ้นแปดหลัก ค่ะ เสร็จแล้วก็ X ลง ช่องถัดมาเลย พันหัวเข็มค่ะ ข้ามหนึ่งช่องนะคะ ขึ้นแปดหลักเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็ข้ามหนึ่งช่องมา X ตรงช่องถัดมาเนี่ยนะคะ ช่องสุดท้ายนะคะ ลงตรงช่องนี้เลย พันหัวเข็มแล้วก็ลงที่ช่องถัดมานี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ เสร็จแล้วก็ X ที่ช่องสุดท้ายนะคะ ต่อไปค่ะ โซ่สาม ค่ะ พลิกกลับเข้า